สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนอิน สตอรี่ครับผมนะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ ให้ช่องขุนอิน สตอรี่ในเด้อครับเด้อเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการเฮ็ดคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ อยู่ที่บ้านนาเลี้ยงนางามนะครับตำบลตาดทองอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับผม สิพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่นมักควายนะครับผม ผู้เพิ่นเลี้ยงควายมักควายนะครับ มาเบิ่งควายนะครับผม ควายใหญ่ดองนะครับ เพิ่นว่าสิเปิด แบ่งนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปพัฒนาต่อไปนะครับผม ก็ เป็นควายเผือกครับพี่น้องนะครับเพศผู้ครับผม ก็อายุกับประมาณปี อายุหลายปานใดใหญ่ดอง
ปีครึ่ง
ปีครึ่งครับผมใหญ่ดองบอกว่าอายุปีครึ่งครับผม เป็นควายเผือกเพศผู้ครับผม ควายเผือกเพศผู้ครับผม อัน ไถไห้ไถหยังเป็นไปไงดอง
พอแล้วบ่ทันแอบอยู่
โอ้ควายบ่ทันแอบนะครับบ่ทันแอบคาดแอบไถนะครับผม
เนาะ
อัน
แอบอยู่นะมันแห้งยากโพด
เพิ่นเป็นควายอันสายใดครับมีกอมีเราประกวดงามควายงามน้ำเพิ่นบ่นี่หรือควายแบบใด หรือเป็นควาย ลูกผสมโตธรรมดาน้ำบ้านเฮา บ่ได้ผสมหลอดแม่นบ่ โอ้เป็นควายผสมโตในบ้านธรรมดาครับผมบ่ได้ผสมหลอดครับผม อัน ยายดอง ว่าหลายเพิ่นได สิขายหลายเพิ่นได
70ครับ
โอ้ เพิ่นอยากได้70ครับพี่น้องนะครับเป็นควาย เผือก เชื่องบ่ฮึ เชื่องดีเด้เนาะ กับบ่หายบ่ เป็นควายเชื่องเชื่องครับผม
เหยียบไม่เหยียบเล็ก
ผูกโฮมก็ได้ครับผูกโฮมเพื่อเอาไปลามก็ได้ผูกคุณก็ได้เนี่ยเนาะ
เอาไปผูกไว้ว่ามันอยากกินหยา
ครับผม
ตายไปเลย
ท้ายแล้ว ส่วนสูงเพิ่น ก็ใหญ่อยู่ดีเนาะ สูง130ได้อยู่นะครับพี่น้องครับ130เส้นบ่ขาดนะครับพี่น้องครับผมกาด้วยสายตาครับบ่ได้วัดนะครับกล้วยคอกบ้านๆกับเพิ่นเลี้ยงอยู่บ้านครับผมก็คือเพิ่นอยาก เปิดราคาอยากขายออกครับเพราะมันมีควายหลายตัวควายเถือกควายผูหลายตัวครับผม เพิ่นก็ย่านมันส้นกันนะครับผม เพิ่นก็เลยอยากแบ่งให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่น อยากได้ไปเลี้ยงต่อนะครับผมอยากได้ไปพัฒนาครับผม ยายดองอยากได้70เนาะ
อืม
ราคานี่คือต่อไรบ่ครับต่อรองได้บ่
เอาไปบ่พอวันไหนบ่
ครับเพิ่นราคานี่เพิ่นก็ห้องไว้70แต่ว่าเพิ่นก็ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องครับ เป็นควายเผือกครับผม กับลูกพอทับโตนะครับบ้านๆ ครับกล้วยกะปีเคิงครับผม กล้วยปีเคิงครับผม สำหรับเกษตรกรพี่น้องท่านไหนสนใจกะ ติดต่อกับเพิ่นได้ครับเด้อเดี๋ยวขุนอินสิถิ่มเบอร์โทรไว้ในหัวข้อครับผมบนหัวข้อครับผมก็ยังคอยโทรมาสอบถามเพิ่นเบิ่งครับเพิ่นก็ห้องไว้70นะครับ แต่ว่าก็ต่อรองได้ครับผมนะครับผม เป็นราคาห้องครับพี่น้องครับ พิกัดตรงนี้ก็คืออยู่บ้านหน้าเลี่ยง หน้างามนะครับผมตำบลตาดทองอำเภอศรีถาดจังหวัดอุดรธานีครับผม ออกไปลามนี่ครับออกไปลามกินหญ้าน้ำกันครับผมค่ำแล้วนะครับช่วงบ่ายครับผม สำหรับ ผู้ใดนะครับกำลังมองหาควายเผือกนะครับอยากได้ไปพัฒนานะครับผมอยากได้ไปเลี้ยงนะครับผม
ตกเป็นแล้วดิตกเป็นแล้วพร้อม
ก็ยังคอย ครับเป็นเสือกอยู่ด้วยครับพี่น้องครับแต่ว่าหังบ่ท่านเป็น ขาดเป็นไถครับบ่ท่านแอบควายแค่ปีครึ่งครับผมนะครับ กะสรีระงามนะครับผมกีบแข้งกีบขากีบเท้าใหญ่ครับผม นะครับ สูงก็130ครับโดยประมาณครับผม ว่าน่าจะขาดครับ130นี่ ครับผม ถ้าผมให้พี่น้องคนใดสนใจก็ยังคอยโทรมาสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับเด้อครับ
หิวกินได้ไหมพี่ได้ยางได้ไหมล่ะโอ้ย
มาพูดคุยต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับผมเพิ่นก็ห้องไว้70ครับ ของเพิ่นมันมีควายผู้หลายตัวครับเพิ่นเลยอยากขายออกครับเพราะว่า เพิ่น ย่านมันส้นกันนะครับผม มันมีหลายตัวก็ต้องขายออกก็ธรรมดาครับ ควายก็เลี้ยงง่ายครับพี่น้องกินหญ้ากินหยังก็เก่งครับเลี้ยงง่ายๆ
อันนี้น้องมัน
ตัวแม่บ่อยากเปิดจักตัวบ่ครับเนี่ยดอง
บ่ท่านไหนนั่น
ตัวแม่บ่ท่านอันนั้นเนาะ อยากขายแต่ตัวผู้
ทับให้มันติดก่อน
โอ้ ควายแม่เพิ่นบ่ท่านอยากปล่อยเด้อครับเด้อเพิ่นก็มีอยู่สี่แม่ครับที่แม่ใหญ่แม่หลักครับผม แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยาก ทับแล้วอยากเบิ่งลูกมันซะก่อนครับผม เห็นว่าใส่เบิ่มพันล้านเอาไว้ครับ เมื่อเช้านี่ทับแม่หนึ่งแม่นบ่เนี่ยดองครับใส่เบิ่มพันล้านเอาไว้เพิ่นเลยอยากเบิ่งลูกครับ แม่มันก็เป็นตัวนี้นะครับแม่ของควายดอนตัวนี้ ควายเผือกตัวนี้แม่เพิ่นก็ใหญ่สูงครับพี่น้อง
ไปไทยไก่แน่ไทยของมัน
ครับ แม่เพิ่นก็สูงใหญ่ครับพี่น้องครับ ลูกเพิ่นเต็มมากก็น่าจะใหญ่สูงใหญ่คือกันครับ นี่ครับแม่เพิ่นนะครับ เพิ่นก็ได้น้องแล้วเด้อครับเด้อ ครับ เพิ่นก็ได้น้องแล้ว ลูกตัวใดใหญ่ดองอันน้องมันตัวใดตัวนี้บ่
ยกมงคล
โอ้
ซุ่มนี่
โอ้น้อง ครับน้องตัวเผือกนี่เป็นลูกของยกมงคลนะครับเด้อเพศผู้คือกันครับพี่น้อง นี่แม่เพิ่นก็มีขนาดใหญ่นะครับพี่น้องเด้อ103 140ได้พี่น้องครับ สูงโอ้140ได้ครับแม่เพิ่นครับบ่น้อยครับ ลูกนี่เป็นของยกมงคลครับพี่น้อง ครับยกมงคลเพศผู้คือกันครับเป็นน้องของตัวเผือกนะครับ
ว่าจะเอาตัวนี้แหละเว้ย
ครับโอ้สวยครับพี่น้องดากบานเปิ้งเซิงเลย แต่ว่าแม่เพิ่นส่งลูกเด้อพี่น้องเด้อครับให้ลูกงามครับให้ลูกใหญ่นะครับผม เห็นว่าตัว
3 เดือนนี่
ครับนี่ยกมงคล3 เดือนครับพี่น้องใหญ่หนาพี่น้อง ใหญ่หนาเลย ครับ
แต่ว่าแห่ง ส่วนดาคนดีดีปอบปาดมัน
ครับ ธรรมดาครับมันดื้อ <laughs> กล้วยน้อย แม่เพิ่นก็งามเด้อพี่น้องเด้อหน้าตางามครับนี่แม่ของตัวเผือกที่เพิ่นว่าสิขายเด้อครับพี่น้อง คือแม่เพิ่นนี่เป็น โครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องครับใหญ่ใหญ่หนาครับ 140 ได้ครับผมอ่าง
เฮ ดบักแห้ง
ดีครับผม กีบแข้งกีบขาก็ดี แสดงว่าตัวเผือกนี่ถ้าเต็ม นุ่มมากมาหน่อยครับพี่น้องครับผม เบิ้งแม่เพิ่นใหญ่ครับแม่เพิ่นตัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับ กล้วยเพิ่นเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับเด้อบ่ได้คัดสีสวีวันนะครับนอนตมนอนนั่นธรรมดาครับ ให้ถ้าผู้ใดอยากเอาไปพัฒนากะ เอาไปพัฒนาต่อได้ครับเพราะว่าแม่เพิ่นใหญ่นะครับพี่น้อง แม่เพิ่นใหญ่โครงสร้างดีครับ ยังเพิ่นใส่ ยังก็ยกมงคลนี่กะลูกบักงามนะครับพี่น้องครับ
ดากนี่แต่มุ่นหมูดึงว่าเพิ่น
ครับ ดากปันหมูเลยครับพี่น้องนะครับนี่3 เดือนครับพี่น้องเบิ่งดูว่าแม่นน้อยพี่น้อง ว่าแม่นน้อยครับเพิ่นให้ลูกงามครับเพิ่นส่งลูกครับพี่น้อง นะครับ เพิ่นส่งลูกครับนี่ครับเพศผู้ครับ3 เดือนยกมงคลนะครับเป็นน้องของตัวเผือกนะครับพี่น้อง ก็แสดงว่า เพิ่นส่งลูกนะครับพี่น้อง น่าเอาไปพัฒนาครับเพราะว่าแม่เพิ่นกับบ่น้อยครับ140บ่ขาดครับสูงเกือบท่วมหัวผมเลยครับผม บ่ยิงใกล้ๆนี่สูง เพียงตาเพียงคิ้วเลยครับพี่น้อง140บ่น่าจะขาดครับ แล้วลูกเพิ่นกะ ตัวเผือกกับเพิ่งหุ่นตะได้ ปีกว่าเนาะครับกะ130บ่ขาดครับเดี๋ยวเต็มมาเลี้ยงดีๆ ขุนดีๆก็คือ
ตัวใหญ่อยู่ตัว
โครงสร้างน่าจะใหญ่ครับผม
คันเอาไปเลี้ยงดีๆมันใหญ่
อันนี้คือเป็นของยกมงคลครับพี่น้องเป็นน้องของตัวเผือกครับก็สวยครับโอ้ ให้ลูกส่งลูกครับพี่น้องนะครับ ก้นเพิ่นนี่
ด่างงาม
ท้ายครับอลืมหึมเลยครับพี่น้องเอ้ย ครับ เพิ่นส่งลูกครับ
ก็จะเอาตัวนี้แหละไว้
ครับ เพิ่นส่งลูกอีหลีครับพี่น้องนะครับ นี่ครับตัวเผือกนะครับพี่น้องเด้อครับ เพิ่นเปิดตัวเผือกเด้อครับพี่น้องครับ ถ้า สนใจกะยังค่อยโทรมาสอบถาม พูดคุยต่อรองราคากับเพิ่นได้เด้อครับเด้อเพิ่นก็ห้องไว้70ก็ห้องให้ต่อแล้วครับพี่น้องครับ ก็ยังค่อยโทรมาคุยกับเพิ่นเบิ่งครับผมคือมันมี ตัวผู้หลายตัวเพิ่นก็เลยอยากแบ่งออกซื่อๆครับพี่น้องครับ มันซ่อนขึ้นหลายตัวแล้วครับผมเพิ่นก็แบ่งออกนะครับผม มาหน่อยเด้ครับพี่น้องเบิ่งเลยครับ มันบ่เป็นกล้วยหน่อยเด้ครับ ขนาดว่าท่านเต็มบาวครับแค่ปีกว่าๆครับ เป็น3 ปี4 ปีขึ้นไปเนี่ยโอ้ หางเพิ่นก็ ยาวอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อครับ
ว่ามันหางกี่ลาย
ครับว่าง่ายๆก็คือบ่มีตำหนิครับพี่น้อง บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องเด้อ ก็ควายสามารถเอาไปพัฒนาได้ครับ อยู่นำ ผู้เพิ่นมีชื่อเสียงเนี่ยเพิ่นก็ห้วย เพิ่นบอกเป็นแสนมาเด้อพี่น้องเด้อครับ ก็ สำหรับเกษตรกรบ้านๆเฮากะ ราคาพื้นฐานกะ6-7 หมื่นครับก็ยังคอยมาคุยต่อรองราคากับ พ่อด่องนะครับผู้เพิ่นเลี้ยงเจ้าของเพิ่นไหนเพิ่นก็เว่าให้เพื่อต่อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคุณยินสิติมเบอร์โทรไว้อยู่เทิง หัวข้อนะครับพี่น้องยังคอยโทรมาสอบถามกับเพิ่น นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆ FC ที่เข้ามากะขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องขุนอิน สตอรี่ครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝาก กดแชร์นำนะครับพี่น้องเด้อสิได้กระจายข่าวให้พ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นกำลังมองหาควายเผือกนะครับอยากไปเลี้ยงเพิ่นก็จะได้รับรู้รับทราบนะครับแล้วก็จะได้ มีข้อมูลโทรมาสอบถามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ